Devi, I need you to go and guard the escape routes.
Well, Rani, I should escort you. It is my duty to protect you.
Devi, it's an order.
ซ้ายขวา ไม่มีอะไร โอเค รอมันลงไป
Over here. We can cross through the ship to the main warehouse.
ขึ้นเรือแล้วครับ อุ้ย อุ้ย
I'll man the crank. Keep an eye out while I raise the platform.
หมุนอีกแล้ว แล้วอย่างนี้คนไม่รู้เหรอเนี่ยว่าขึ้นมาแล้วอะ เสียงดังขนาดนี้ โอ้ ย
That's as far as it will go.
ฝืด ขึ้นสุดได้แค่นี้ครับ
Help me up. I'll take a look inside. I see a number of guards.
โอ้โห เต็มเลย
We need to move quietly.
ท่าทางต้องสเตลอีกแล้วล่ะ part นี้ เฮ้ย เอ้ยเอ้ย สามเหลี่ยม
Pull me up!
เมื่อกี้น่าลองปล่อยตายดูนะ อยากรู้เป็นไง
Hurry!
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมา มีคนมา
What in... Intruders! Alert Hastings guard detail!
ว่าแล้วเชียร์
The intruders are here! Get his lordship to safety!
แล้วเต็มเลยทีนี้ เอาอะไรดี ปืนกลเนี่ยแหละ
Four guards in the lift. One of them has a detonator.
เอา ยิงไอ้เกาะก่อน ไอ้ตัวเกาะมันชอบ เอาไปกินระเบิด เฮ้ย อะไรวะ โอ้ย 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 เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย หนีก่อน เข้าไปหลังกอง หลังกอง กินยา เออ เฮ้ย เฮ้ย ระเบิดไปอีกลูกแล้ว ระเบิดโคตรแรงอะเกมนี้ โอ้ยนี่ไง เอาไหม
More guards in the lift.
เอ้ย
One of them has a detonator.
ผมต้องคอยระวังระเบิดหน่อย นี่ไงมาแล้วเอ้ยเอ้ยหลบกลับไปนี่ก็ได้เอ้ยอะไรเนี่ย หุ่นปาระเบิดรัวเลย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยอันนี้ก็ได้วะไม่ตาย เฮ้ยระเบิดโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยหลบเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม ระเบิดอีกแล้ว อะไรเนี่ย กินยาก่อน เฮ้ยผมเฮ้ยดูดิ ทำไงอะ มันมีคนปาแต่ผมไม่รู้ใคร ข้างบนปะ ไม่รู้ละหาก่อน ตามอีนี้ไปแล้วกัน อะไรจ๊ะ
Atop the crane!
อ๋อไอ้นี่ตัวปาระเบิดอยู่นี่ใส่เกราะด้วย อ๋อไม่ได้ปาเป็นปืนยิงระเบิด เข้าใจแล้ว ก็ว่า เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ย มี sniper ด้วย โดนบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยระเบิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น โอ้ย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  เออ ตายได้แล้ว อึดจังเว้ย มันใส่เกราะอะ เอ้ยไม่เอาไม่เอาตายได้แล้วมั้งเออเฮ้ยระเบิด เอาปืนมา ปืนยิงระเบิด อยู่ไหน ไอเวนใครยิง อ๋อ
The deck is clear.
ผมจะ เอาปืนระเบิด
I believe we can reach the other side from below.
เฮ้ยไม่มีใครให้ลองของเลยเห รอ
This lift should get us below deck.
อ๋อ
I have this crank. You take the other.
Ready?
เดี๋ยว ลงไปข้างล่างก่อน เดี๋ยวดิ อุ้ย ใจเย็นใจเย็น มาแล้วมาแล้ว ฮัลโหล
Wait, where are they going?
I'm taking suppressing fire!
ระเบิดปะเนี่ย ทำไมไม่ระเบิดวะ
Stay in cover!
อ๋อผมต้องกดให้มันไอ้นี่โถเอ้ยกดให้มันระเบิด นี่ไง ตูม อ๋อผมยิงไปหลายๆลูกแล้วกดทีเดียวได้แหม่เสียของ
Come on.
โอ้เสียดายระเบิด3 ลูกนะ
They're boarding the ship.
ไม่รู้ว่าต้องกดให้มัน ระเบิดด้วย
Get ready.
เฮ้ย นี่ไง
We'll need to go through them.
อ่ะ นั่นไงวืด อ่ะ
Reloading!
แล้วก็โหลดกันนะครับ มันอยู่ไหนเนี่ย ไม่โดน ไม่มีโอ้ย หลบก่อน
I'm being pinned down!
โอ้ยโอ้ยไม่โดนเลยเว้ย
Stay down! I'll cover you!
โหหัวมา ห่วยจริงปืนพกนี้ นี่แน่ตูม เรียบร้อย
Target down!
ตายปะตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ใครยิงผมเนี่ย สองคนนั้นอ่ะเอาไป เอาไปอีกลูก โอ้ยไม่โดน โอ้ย นี่แน่ช็อตกันเหรอ
Shotgun neutralized.
เจอปืนระเบิดเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย แจกของก่อน อะไร โอ้ยเฮ้ยยิงได้ปะได้ตูม อีกนัดหนึ่งใช้คุ้มครับ ใครวะ เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหน สุดยอด หมดแล้วอ่ะต้องหาปืนใหม่ แต่ศพเยอะเดี๋ยวหาปืนก่อน ปืนพก ไม่ใช่ปืนพกปืนกล ปืนนี้ดีปืนนี้ดี รีวอลเวอร์
More guards coming down the ramp!
เอ้ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ยหลบไป shotgun มันชอบวิ่งเข้ามาหา ระยะประชิด ไม่แน่ ไอ้นั่นอะไร
Company man down!
หัวหน่อย เรียบร้อย จะหมดละ เอ้
I need to reload.
ย ไปไหนละ โผล่มาก็ตายครับ
Let's move! I see a way across.
โอ้ตกใจนึกว่ากาด โอเค เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด อ่ะ แมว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  กดผิด มาตัวนี้ ยาผมหมดแล้วอ่ะ ใช้ไปหลายรอบ
Quite an array of weapons.
Nothing strange about it. The company exports munitions around the globe.
อันนี้คือ ปืน original ผม โอ้อันนี้ท่าทาง
It doesn't strike you as odd that the dock guards are armed to their teeth with the latest weaponry?
แต่กระสุนน้อยอะแต่ลอง ดูก็ได้
Enough of your speculations. Let's find what you brought me here for, shall we?
อ่ะจะโชว์อะไร สำรวจก่อน เป็นใบปลิวอะครับ มีคนวาดรูปข้างหลังด้วย ข้างบนมีอะไรไหม เป็นรูป ใครอะลูแคนเหรอหรือใคร ไม่มีอะไรละ ไปตรงประตูที่มันอยู่ก่อน นี่
This way. On my mark. Be prepared to cover me. Deserted.
A very ill omen.
They must have fallen back to regroup. We might only have a small window of opportunity before they return. Now, the proof woman!
As you wish.
นี่มามันยังไม่โชว์เลยเนี่ย หลักฐานเลยเนี่ย นะความจริงอะไร ระเบิดมาก่อน เร็วเร็ว เฮ้ยโทษโทษโทษ ผมต้องไปไหน ไหนหลักฐานอ๋อ แล้วเปิดประตูเองไม่เป็นหรือไง
What now?
Inspect the cargo. Look for any distinguishing marks on the crates. The crates we are looking for have the company's insignia on the sides.
ต้องหาสัญลักษณ์ ของบริษัทไอ้ United India ครับ บนลังพวกนี้ ถังด้วยมีถังไม้ทั้งลังทั้งถัง
Look for the insignia. It is a red stamp.
เป็นสีแดงนะครับ เป็นสแตมป์สีแดงอันนี้อะไรนี่สแตมป์แน่เลย เอาไม่ใช่หลอดไฟ ก็ดีอะ อยู่ไหนวะสีแดงนี่ไง ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ
We need to find one we can actually reach.
อ๋อ มันเอื้อมไม่ถึงครับ ต้องหาอันที่เราเอื้อมถึง แต่จะรักเมื่อกี้แหละ อยู่ไหนวะ ผมจะดูข้างบนทำไมต้องดูข้างล่างดิ ช่วยกันหาอยู่ปะเนี่ย
We must hurry. We do not want to get caught in here.
นี่ไง นี่ไง
Here, this must be what we're looking for.
เจอแล้วเจอแล้ว
Help me get this one down. Crowbar.
Look hard, Knight. See the evil we both fight against.
Vampires. It can't be.
แวมไพร์เหรอ
How?
The half-breeds are consolidating their power. With the protection of the Lycans in your land, Hastings and his vampire ilk are spreading disease throughout your so...
Lord Hastings, he can't be one of them.
Many have witnessed in Whitechapel your noble lord roaming the streets late at night, preying on downtrodden women.
The Ripper killings.
That is what you call them. How do you think the murderer still continues to evade Commissioner Doyle's dragnet? Whitechapel has become the Kindred's feeding ground.
อ๋อ แสดงว่าแจ็คเดอะริปเปอร์เป็นแค่ข่าวลวงครับ เพื่อมาปกปิดคดีแวมไพร์ของลอร์ดเฮสติง ลอร์ดเฮสติงเจ้าของบริษัทยูไนเต็ดอินเดียเป็นแวมไพร์แล้วครับ ไอ้นี่มันบอกเรา แต่ว่าเมืองนี้เนี่ยมีหมาป่า
How many more of these are there?
เหมือนพวกไลแคนนะครับ คุมกันอยู่ ก็เลยส่งพวกแวมไพร์ไป
Enough to affect a city.
แพร่พันธุ์ที่อเมริกา ถ้าผมเข้าใจถูกนะ เดี๋ยวต้องไปแปลอีกที ไม่รู้ถูกเปล่าฟัง
God's blood.
โอ้โห เต็มเลย อย่างนี้เอาปืนไอ้ปืน อะไรอะ ปืนไฟเรามาเผาได้ไหม
We have to destroy this cargo.
Over here, I found some fuel.
น้ำมัน ผมเห็นอีกถังหนึ่งตรงนู้น เอาไม่ได้เว้ย แล้วไงต่อ ผมต้องทำอะไร
I'll light this one. Prepare another.
กดผิด มันต้องกดค้าง แล้วกว่าจะเผาหมด ดูดิกี่กล่อง เร็วๆหน่อย ประจำเดือนมานะครับ ดูเลือดเปิดตูดเชีย ไม่เป็นไรเข้าใจ
This one's ready.
โอ้ดูแวมไพร์ร้อง
Done.
เฮ้ย เดี๋ยว ไหม้
Over here.
อะไรจ๊ะ
Assist me to get up there.
Yeah.
Let me look for something to help you up.
All right.
There's a ladder! Here!
โอเค โอเค หลบก่อน ปล่อยลงมาก็ได้มั้ง เดี๋ยวตั้งให้เอง ช้าเหลือเกิน
I found another fuel can.
น้ำมันอีกถัง ระเบิดผมเต็มแล้ว ทำไมให้ของเยอะอย่างนี้ อย่าบอกแล้วว่าแวมไพร์จะออกมา สต็อกผมซะแบบว่า อ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมจ๊ะ
All right, this one's ready to be lit.
นี่ไง
Let's move on to the rest.
Very well.
Go! Take care of the remaining cargo. I'll deal with this lot.
โอเค โอ้ยปืนนี้ดีเว้ย ปืนของกลุ่มเราเลย อะไร ใครมันยิงผม ดูแล้ว ตูม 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 น่าจะตายแล้วล่ะ หลบก่อน แต่ก่อนเหมือนผมได้ยินเสียงระเบิด ไม่ใช่ เฮ้ย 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 ระเบิดจริงๆด้วย โอ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
I'm reloading.
โทฟี่ได้จะเป็น headshot นะ มันชื่อว่า B2BDI แปลเป็นไทยก็ระหว่างลูกตาครับ โอเค
There are more crates below. We need to get down there.
อันนี้ไง แล้วไงต่อ อ๋อ โอเค ลิฟ auto
Keep them off me while I light the crates!
จ้า ไอ้นั่นจุดไฟอย่างเดียวแล้วครับ แต่ผมต้องปกป้อง
We're running out of time.
โอ้ยยิงไม่โดนเลยเว้ย
As quickly as I can.
โดนละ ฮึบ เรียบร้อย อะไร ตายยัง เฮ้ย
This area's lit.
เสียงมันจุดไฟอ่ะ ผมนึกว่าเสียงระเบิด เสียงมันคล้ายๆกัน เฮ้ย ตายแล้ว หลบก่อน หลบก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใครมา ใครมา ไม่เอา โอ้ ช็อตกันมาสองด้านเลย พอได้แล้วมั้ง กลับบ้านไปหาลูกหาเมียไป ไอ้นี่หลบเก่งเว้ย เปลี่ยนเป็นปืนพกว่าง
They brought in a detonator!
เฮ้ย ผมได้ยินมันบอกว่า นี่ไง ไอ้นี่ ตัวไอ้นี่นี่ว่า ไอ้ปืนระเบิดอะ นี่ไง รัวรัวรัวเฮ้ย ระเบิด เฮ้ย เอา
They brought in a detonator!
ใหม่ เอ้ย ระเบิดอีกแล้ว โอ้ย ดูมันยิง ผมหลบอะไรไม่ได้เลย ไอ้นี่ โดนไป รัวใส่มันคนเดียวได้ละ ตายเหอะ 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 โอเค ตัวระเบิดตายแล้วก็ยังชั่ว โห ลงมาเต็มเลยเว้ย ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก นี่หลบอะไร ผมเน้นหัวครับ
That's the last of them. It's locked!
เฮ้ย ไม่เอา เร็ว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  เออ ดีมาก Chapter นี้ยาวครับ เฮ้ยผมเห็นโอ้ยโอ้ยไม่ทัน กำลังจะบอกว่าผมเห็นมนุษย์หมาป่า เดี๋ยวเข้ามุมเข้ามุม เอ้ยอะไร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  เอาปืนเนี่ยแหละ เข้ามาดิอะไรอะไรอะไรทำไรทำไรยิงตูดยิงตูด เอ้ยมีสองตัว ปะโถเอ้ย มาสองตัวอย่างงี้ ซ้ายขวาหน้าหลัง เจอแล้ว ตกไม่ทัน ยังมีอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งต้องมา นี่ไง เรียบร้อยไปก่อน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเสร็จไปแล้วหนึ่ง มาตัวนั้นผมเห็นอยู่ตรงนั้นนี่ตัวใหญ่ดีกว่า ตายไปนะจ๊ะ และไอ้นั่นไปไหนล่ะ
That's two.
ผู้หญิงอะ เอานี้ดีกว่า
There's a door over here. Rani, are you in there?
Devi! I'm glad to hear your voice.
Rani, are you hurt?
No, not yet, but hurry, break down the door.
At once, Rani.
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยพระเอกบู๊ไหมวะ มือเปล่าเลยเหรอ ยิง R2 ตูมหัวดิ เมื่อกี้มีให้เลือกครับจะยิงตัวหรือยิงหัว
I never thought to see you again, daughter. How did you find us?
There's no time. The company's forces are gathering at the shipyard.
We must flee. Knight, did not tempt fate. Our work here is done.
This horror must be made known to the council.
Tread carefully, Knight. The company could not succeed without powerful friends in the government. You saw on the docks how your own ranks have been infiltrated.
If it is as you say, then surely I would have suspected.
The war has turned against the half-breeds. They are now using the United India Company to spread terror throughout the world.
You must help us.
I'm a knight, sworn to protect the realm, not bring it crashing down.
Then you must trust no one. Fare you well, knight. Would only we could have met on different circumstances.
Where shall I find you?
Whisper my name in Whitechapel, and I will be there.